กว่า 50 ปีที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ได้ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย โดยมุ่งพัฒนารองรับความต้องการการใช้ไฟฟ้าให้มีความมั่นคง โดยคำนึงถึงสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมอยู่เสมอ จากแนวโน้มที่ทั่วโลกให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม และการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้น เนื่องจากเป็นพลังงานสะอาด แต่การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานหมุนเวียนนั้น มีข้อจำกัดหลายด้าน เช่น ความผันผวนและความไม่แน่นอนที่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ส่งผลให้ต้องมีการศึกษา วิจัย และพัฒนา เพื่อให้การผลิตไฟฟ้ามีประสิทธิภาพสูงที่สุด กฟผ.จึงพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำ ร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำ หรือ Hydro Floating Solar Hybrid Project ขึ้น ตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย พ.ศ. 2561 ถึง 2580 ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 1 กำลังผลิตรวม 2,725 เมกะวัตต์ ที่ใช้พื้นที่ผิวน้ำและโครงสร้างพื้นฐานของโรงไฟฟ้าพลังน้ำของกฟผ.ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งเป็นการผสมผสานการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ และโรงไฟฟ้าพลังน้ำเข้าด้วยกัน เพื่อให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และมีเสถียรภาพมากขึ้น โดยนำร่องที่เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งนำเทคโนโลยีมาบริหารจัดการการผลิตไฟฟ้าให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น ในช่วงที่มีแสงแดดเพียงพอจะผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เป็นหลัก และผลิตไฟฟ้าด้วยพลังน้ำจากเขื่อนในช่วงเวลากลางคืน หรือช่วงเวลาที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุด โดยมีระบบบริหารจัดการพลังงานหรือ EMS ทำหน้าที่ประเมินผลและสั่งการเดินเครื่องโรงไฟฟ้าทั้งสองประเภท ให้ผลิตไฟฟ้าที่สอดคล้องกับช่วงเวลาได้อย่างเหมาะสม ทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง ยาวนานขึ้น ช่วยลดความไม่แน่นอนของพลังงานหมุนเวียน และช่วยเสริมระบบผลิตไฟฟ้าให้มีความมั่นคงมากขึ้น โดยการออกแบบนั้นได้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมในทุกๆมิติ ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุ โดยใช้เซลล์แสงอาทิตย์ชนิด double glass เป็นแผ่นกระจกทั้งสองด้าน ซึ่งเหมาะสมกับรูปแบบโรงไฟฟ้าที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนผิวน้ำซึ่งมีความชื้นสูง ทุ่นลอยน้ำทำจากวัสดุพลาสติก HDPE ซึ่งเป็นวัสดุเดียวกับท่อส่งน้ำประปา สามารถใช้กับแหล่งน้ำทั่วไป และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การจัดวางทุ่นลอยน้ำนั้น ยังได้จัดวางให้มีแสงแดดลอดผ่านอย่างเหมาะสม และไม่ส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำ นอกจากความมุ่งมั่นพัฒนาการผลิตไฟฟ้าเพื่อความมั่นคงทางพลังงานแล้ว กฟผ.ยังคำนึงถึงประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับ โดยในช่วงก่อสร้างโรงไฟฟ้าได้รับคนในท้องถิ่นเข้าร่วมพัฒนาโรงไฟฟ้าทำให้เกิดการจ้างงาน เศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่ และเพื่อให้โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำแบบไฮบริดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานี กฟผ.ได้สร้างทางเดินชมธรรมชาติ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับความสวยงามของอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรและความยิ่งใหญ่ของโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำ ซึ่งคาดว่าจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมได้ปีละจำนวนมาก เป็นการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับการท่องเที่ยวให้กับชุมชนได้อีกทางหนึ่ง กฟผ.มุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัด พร้อมสร้างเสถียรภาพให้กับพลังงานหมุนเวียน เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ และเพื่อให้คนไทยได้ใช้ไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดอย่างยั่งยืน